ภาพบรรยากาศการอาราธนานะคะ ประดิษฐานชั่วคราวที่แท่นด้านล่างนะคะ
ตั้งก่อนตั้งก่อน
ก่อนที่จะ อาราธนาประดิษฐานที่แท่นด้านบนในวันสิบสองนะคะวันที่สิบสอง กุมภาพันธ์นะคะ เป็นวันมาฆบูชานะคะ นิมนต์พระกว่าหนึ่งร้อยรูปนะคะ เป็นงานใหญ่มากเลยนะคะ ที่ อาสมผันพวงธรรมทานนะคะ อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนะคะ ในภาพนะคะ ก็จะชุลมุนนิดนึงนะ ช่วงที่อาราธนาประดิษฐาน เพราะว่า งานเป็นหินและค่อนข้างที่จะหนักมากนะคะ ยัง ตอนนี้ก็ยังไม่เข้าที่นะคะ ใกล้แล้วนะ ใกล้จะนะประทับแท่นแล้วนะคะ อันนี้เป็นแท่นชั่วคราวเฉยๆอะค่ะ ก็จะมีญาติโยมมา ทำพิธีกันในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นะคะ เป็นวันมาฆบูชานะคะ พอประดิษฐานเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเรียงกันเลยนะคะ แม่กวนอิมนะคะ จะอยู่องค์แรก องค์กลางก็เป็นพระนาคปกนะคะ พระพุทธนาคา เทพประชาบารมีนะคะ แล้วก็เป็น พระยืนนะคะ เป็นพระยืน ปางลีลาประทานพร เป็นองค์ริมนะคะ นำภาพบรรยากาศของการทำงานวันนี้นะคะ มาให้ทุกท่านได้รับชมและร่วมอนุโมทนาค่ะ โยมเพ็ญก็ไม่คลาดสายตานะคะ วันนี้ไปคุมงานด้วยตัวเองค่ะ